รีวิวบุฟเฟ่ต์เกาหลีเหนือที่ถูกที่สุดในย่านมีนบุรีแค่ 219
มีทั้ง
ปิ้งย่างบนเตาถ่านแบบ original แท้ๆพรีเมียมจัดเต็มของกินเล่นเกาหลีมากมายหลายชนิด
เนื้อ
นั่งยาวๆให้ลากงอกไปเลยเพราะว่าไม่จำกัดเวลา อันนี้เราเล่นนะไม่ใช่ร้านเกาหลีเหนือแต่ร้านเขาชื่อเปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 เฉยๆสายเกาหลี98เนี่ยต้องมาโดนคอเนื้อคอหมูเห็นแล้วต้องตาถลนเนื้อลายสวยๆร้านเขามีให้ไม่ไก่กาเอามาย่างมีที่ดูดควันไม่ต้องกลัวหัวเหม็นด้วยเอามาห่อกินกับใบงาสไตล์คนเกาหลีแท้ๆด้วยนะ
ใคร จัก พอเนื้อ ยิง อร่อยแสงออกปากเลย
แต่ถ้าใครสายซีฟู้ดที่นี่ก็ไม่ผิดหวังกุ้งหมึกหอยมาครบแน่นอนเดินเรียงคิวมาโดนย่างสดบนเตาถ่านและเมนูที่มาที่นี่ต้องมากินเลยนะไม่งั้นมาไม่ถึงก็ต้องจาจังเมียน
พร้อม อันนี้คือเด็ดมากเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะ
จะมีความเข้มๆนัวๆรสชาติถูกปากคนไทยอันนี้เรียกได้ว่าเป็นเมนูฮิตของร้านเลยกุ้งดองที่นี่ก็จะไม่เหมือนร้านไหนเพราะเขาจะใช้เบสน้ำผลไม้มาเคี่ยวมาดองให้กุ้งที่นี่มีความหวานฉ่ำจากข้างในบกกินะสูตรที่นี่ก็อร่อยมีความหวานกลมกล่อมละมุนกินไก่ทอดเกาหลีราดซอสสองสไตล์มาพร้อมไชเท้าดองไม่อั้นทั้งกิมจิพร้อมกับกองทัพของกินเล่นอีกเพียบน้ำ
จัด และ ทำ ตก มี
refill ไอติมห้องแอร์เย็นฉ่ำไม่จำกัดเวลาทั้งหมดนี่คือเริ่มต้นแค่219จริงๆนะไม่ได้โม้ใครอยู่มีนบุรีหรือผ่านมาแถวนี้แวะมาทานได้เลยที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี219ตรงมิงเกิลฮิลแถมเขามีอีกสาขาที่หลังเซ็นทรัลศาลายาด้วยนะ
ใคร กินได้เลย
hiso_ping confirm คุ้มแน่นอน